สวัสดีครับทุกๆท่านที่ติดตามช่องเล่าเรื่องผีๆซึ่งนำเรื่องลี้ลับ ที่สยดสยอง ต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ ก็ได้ นำเรื่องเล่าผีๆเรื่องสั้นๆที่มีชื่อว่าผีหวงห้อง ผีหวงห้อง ก่อนอื่น ก็จะสืบความกันสักนิด เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณที่ตายไป แล้วไม่รู้จะไปอยู่หนแห่งไหน นั้นดวงวิญญาณ ก็จะเล่ร่อนไม่ได้ไปผุดไปเกิด อยู่ตามบ้านเช่าบ้านร้าง ที่ปล่อยปกปะร้าง ต่างๆนานา ที่ผู้คน ไม่ได้ไปดูแลเป็นเวลานานๆ ก็มักจะให้วิญญาณเหล่านี้ เข้าไปสิงไปสู่ไปอาศัย เข้ามา แทน บ้านที่ ไม่มีคนอยู่อาศัย เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อปีประมาณ 2529 สมัยนั้นผู้เล่ากำลังเป็นหนุ่มเป็นแน่น ก็ว่าได้ ก็ได้มี โอกาสได้เข้าไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด และก็ ไปพบกับเพื่อน ที่ กำลังมองหาที่จะหาบ้านเช่า ก็ได้พากันไปตะลอนหาบ้านเช่ากัน สมัยนั้นการหาบ้านเช่าก็ค่อนข้างจะยากลำบาก ไม่เหมือนกับสมัยนี้ ที่มีการ ปลูกสร้างบ้านเช่าไว้ตั้งเยอะตั้งแยะให้กันเช่า ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยเมื่อ 2529 ก็ถือว่าประมาณ 40 กว่าปี ก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก ดังนั้นผู้เล่ากับเพื่อนอีก 5 คน ซึ่งเป็นผู้ชายล้วนๆ ก็ได้ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ก็เป็นบ้านหลังที่ใหญ่โตพอสมควร แต่ก็ดูเก่าแก่ไปนิด ก็คงจะถูกปล่อย หรือไม่มีคนมาอยู่อาศัย ก็ได้ไปติดต่อและสอบถามเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านก็ตกลงจะให้เช่า ก็คิดเดือนละ500กว่าบาท การคิดเดือนละ500กว่าบาทเมื่อ 40 กว่าปีก็ถือว่าแพงพอสมควร เพราะว่า สมัยนั้นค่าแรง ยังไม่ถึงร้อย แต่ค่าเช่าก็หลังหนึ่งก็ประมาณ500กว่าบาท แต่ดีที่ผู้เล่า มีเพื่อน ที่จะ มาเช่าอยู่ด้วยกันตั้ง5คน ก็รวมกันแล้วก็ตกเดือนละ100กว่าบาท ก็เลยตกลงที่จะเช่าบ้านหลังนี้ ก็ไปดูบ้านหลังที่เราจะเช่า ก็มีอยู่2ห้องนอน ก็มีห้องนอนห้องใหญ่1ห้อง ห้องเล็ก1ห้อง ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ ใหญ่ดีทีเดียว แต่เรื่องที่มันแปลกก็ตรงที่ไม่มีใครไปเช่า เลยผู้เล่าก็เห็นบ้านหลังนี้อยู่ติดกับชายทุ่ง ที่เต็มไปด้วยป่าละเมาะ ซึ่งมีลำคลองเล็กๆที่รกร้างไหลผ่าน ด้านบนของตัวบ้านเช่า สังเกตเห็นลำคลองก็ไม่มีคนมาเที่ยวทาง ปล่อยให้รกร้าง น้ำก็เป็นน้ำที่ ถึงกับไม่เยอะ แต่ก็พอจะไหล นิดๆหน่อยๆ ดูๆก็ เงียบสงบดี บ้านเช่าหลังนี้ถึงแม้จะเป็นบ้านเก่า ก็ยังพออาศัยอยู่ได้ เข้าไปสำรวจดู ก็ ถือว่าโอเคอยู่ได้ ตั้งแต่นั้นมาก็ เรา ก็ได้ตกลงได้ ขนเข้าของ ที่เข้ามาพักกัน ดูแล้ว มัน วังเวงยังไงชอบกล ก็เลยตกลงกันว่าเอาใครจะนอนห้องใหญ่ ก็ให้นอน3คน ส่วนห้องเล็ก ก็นอน2คนก็แล้วกัน ก็ได้ ตกลงกัน ก็แยกย้ายกันเข้า ห้องเพื่อที่จะได้เตรียม ที่พักที่นอนกัน แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นในคืนแรกทีเดียว เพื่อนทั้ง3คน ที่เข้าไปนอน พอรุ่งเช้า ก็เห็นเพื่อน ทั้ง3ก็เก็บผ้าที่หลับที่นอนออกมากองไว้ด้านนอก กันหมด พวกเราก็ได้สอบถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมานอนข้างนอกกันหมดเลย เพื่อนๆทั้ง3ก็ตอบว่า โอ้นอนไม่ได้ ผีห้องเนี้ยดุจังเลย รบกวนทั้งคืน แถมจะหลับจะนอนก็ไม่ได้ หลอกหลอน ก็เพิ่งเคยเห็น เจอบ้านหลังนี้แหละ ที่มีผีอะไรดุเป็นบ้า ขนาดพวกเราเป็นผู้ชายทั้งนั้น ยังนอนกันไม่ได้ เรื่องก็มีอยู่ว่าผีตัวนี้ไม่ใครเข้ามารบกวนในห้องนี้ แกหวงห้องนี้มากทีเดียว เช่น ประตูห้องนอนก็จะ ปิดบ้างเปิดบ้าง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ คาดคิดว่าประตูห้อง จะสามารถปิดเปิดเองได้ หน้าต่างก็เช่นกัน จะถูกปิดและจะถูกเปิดทั้งคืน แถมร้ายไปกว่านั้น วิญญาณยังเดินไปเดินมาวนเวียนอยู่ตรงนั้นแสดงให้เห็นเป็นตัวเป็นตน เข้าเข้าออกออกทั้งคืน เพื่อนๆทั้งสามบอกว่า มานอนข้างนอกดีกว่ามั้ง ก็จริงอย่างที่เพื่อนบอกเล่า ผู้เราก็สังเกตเห็นเวลานอนคนเดียว แทบจะนอนกันไม่ได้จริงๆ จะไปหาที่เช่าใหม่ก็เสียดายเงินที่ต้องมัดจำตั้ง3 เดือน พวกเราทั้ง5 คน จึงจำใจอยู่ให้ครบ3 เดือนแล้วก็จะย้ายบ้านพัก และไปหาที่เช่าใหม่กัน ครับเรื่องนี้ก็นึกถึงครั้งใดก็ยังขนลุกทุกครั้ง ท่านผู้ฟังท่านได้เจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง ก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณในการติดตามและรับฟังเรื่องเล่าท่านไหน ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้มี เรื่องเล่า สยดสยอง มาเล่าสู่ท่าน ที่ชอบ ในเรื่องเกี่ยวกับผีๆส่วนใหญ่เรื่องที่ผู้เล่านำมาเล่าก็มักจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าผู้เล่าเอง ก็ประสบ กับเหตุการณ์ ก็ได้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ให้ท่าน ที่ชอบฟังเรื่อง ผีๆกัน ก็สุดท้ายก็ต้องขอ ฝากคลิป ให้ท่าน ช่วย เกี่ยวกับการคอมเมนต์ หรือจะฝาก ความคิดเห็น หรือมีเรื่องสยดสยองจะมาแลกเปลี่ยนฝากให้ผู้เล่า ก็ได้ ก็ฝากไว้ ผู้เล่าก็จะได้นำมาปฏิประสานกันสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ